หูฟังตัวนี้ครับรองรับการเล่นเกมทุกแพลตฟอร์มที่มีรู 3.5 ครับ เน้นไปที่โน้ตบุ๊กเกมมิ่งครับ คอนโซลครับ ไม่ว่าจะเป็น PS4 PS5 Nintendo Switch หรือ Xbox ครับ รวมถึง PC ก็เล่นได้ครับ สวัสดีครับ รายการ BaNANA Review ครับ กับผมนาย JOHNWAKK วันนี้ครับผมมีอุปกรณ์ gaming gear ดีๆ มาแนะนำให้เพื่อนๆชาว BaNANA อีกแล้วครับ วันนี้ครับเราอยู่กับหูฟังแบรนด์นี้ครับ steelseries ครับนี่เป็นหูฟังตัวใหม่ที่เพิ่งออกมาได้ไม่นานครับ หูฟังตัวนี้ครับเอาใจเกมเมอร์ที่ชอบเล่นเกมทุกแพลตฟอร์มที่มีรู 3.5 ครับกับรุ่นนี้ครับ steelseries Arctis Prime ครับนี่ออกมาได้ไม่นานครับ ตัวนี้ครับราคาอยู่ที่ 4,990 บาทครับ ฟังจากราคาครับคิดว่ามันจะราคาสูงไปหรือเปล่าครับ แต่จะบอกเลยว่าหูฟังตัวนี้ครับราคาไม่สูงเลยครับ เพราะคุณภาพมันนี่เทียบเท่ากับรุ่นพี่ตัว Arctis ตัวอื่นเลยครับ ใครที่สนใจอยากได้ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันว่ามันจะดีขนาดไหนครับ ผมได้ไปทดลองเล่นมานานหลายวันครับ เดี๋ยวเรามาพูดดีกว่าครับว่าข้อดีกับจุดขัดใจมีอะไรกันบ้างครับ ไปดูกันเลยครับ มาครับเราเริ่มจากจุดเด่นแรกครับ คืออุปกรณ์ในกล่องครับ อันนี้คือเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของเจ้า steelseries Arctis Prime ตัวนี้ครับ เพราะอย่างที่บอกครับว่าหูฟังตัวนี้ครับรองรับการเล่นเกมทุกแพลตฟอร์มที่มีรู 3.5 ครับ เน้นไปที่โน้ตบุ๊กเกมมิ่งครับ คอนโซลครับ ไม่ว่าจะเป็น PS4 PS5 Nintendo Switch หรือ Xbox ครับ รวมถึง PC ก็เล่นได้ครับ เพราะเจ้านี่ครับแถมเจ้าสายตัวนี้มาด้วยครับ นี่ครับเป็นสาย Wide Splitter ครับซึ่งมีความยาวที่ค่อนข้างยาวมากครับนี่ผมกางให้ดู ยาวแทบจะหลุดจอไปแล้วครับนี่ไม่พอครับเมื่อเราต่อกับเจ้าหูฟังตัวนี้ครับมันก็จะยาวขึ้นไปอีกครับนี่ยาวไม่ยาวเดี๋ยวผมให้น้องทีมงานดูน้องมาดูซิว่ายาวขนาดไหนไปค่อยๆดึงไปค่อยๆดึงไปประมาณนะผมว่าน่าจะถึง2เมตรอยู่ผมว่าประมาณ2เมตรกว่าๆซึ่งใครที่ชอบเล่นเกมบน PC แล้วก็แบบอยากเสียบไมค์ตัวนี้นะเราจะได้ไม่ต้องไปนั่งใกล้ๆตัวคอมพิวเตอร์เราสามารถนั่งได้ไกลๆเพราะสายเนี่ยมันค่อนข้างยาวครับนี่อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นจุดขัดใจสำหรับผมนะผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นเกมบนมือถือใช่ไหมแต่เจ้ามือถือเนี่ยเขาไม่ได้แถมตัวแปลงมาให้ครับตรงนี้ต้องไปหาซื้อเพิ่มครับดังนั้นใครที่จะซื้อไปเล่นเกมบนมือถือต้องไปซื้อตัวแปลงเพิ่มครับนี่คือจุดขัดใจแรกของผมครับแต่นอกนั้นโดยรวมครับเล่นได้หมดครับไม่มีปัญหาครับ จุดเด่นข้อต่อไปครับคือเรื่องของการดีไซน์ครับแปะป้ายว่า steelseries ครับตัวนี้ดีไซน์ดีแน่นอนครับเพราะได้รางวัลการันตีเรื่องดีไซน์มาหลายเจ้าครับตัวหูฟังครับค่อนข้างจะมีน้ำหนักประมาณนึงครับเพราะว่าตัวนี้ครับใช้วัสดุในการประกอบมีส่วนที่เป็นโลหะบางส่วนอยู่ด้วยครับมันเลยทำให้หูฟังเนี่ยมีน้ำหนักเอาไปใส่แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าหนักหัวครับผมลองไปใส่ได้หลายชั่วโมงแล้วเนี่ยใส่อย่างเงี้ยไม่รู้สึกว่าหนักหัวหรือเมื่อยคอครับสามารถใส่เล่นได้หลายชั่วโมงครับส่วนตัว control ครับก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมชอบครับตัว control เนี่ยวางมาได้ค่อนข้างจะเป็นระเบียบครับเวลาเราใส่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราสามารถเอามือเนี่ยคลำได้เลยครับไม่ว่าจะปิดไมค์เปิดเสียงครับมันสามารถหาเจอได้โดยมือเดียวครับเราเล่นเกมเราไม่ต้องมานั่งแบบยกออกมาแล้วเอ้ยไหนปิดเสียงยังไงวะ ส่วนไมค์ตัวนี้ครับนี่ผมให้ดูก่อนไมค์ตัวนี้ครับสามารถยืดหดได้ แล้วก็ปรับงอตามใบหน้าได้ครับเวลาสวมไมค์ปั๊บนี่ดูครับมันจะแบบว่าปรับตามรูปหน้าครับปากเราอยู่ตรงไหนก็สามารถรับได้ครับตัวไมค์เนี่ยจริงๆแล้วเราไม่ต้องปรับมาใกล้ๆปากนะเพราะไมค์เนี่ยมันรับเสียงได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วแล้วก็ตัวฟองน้ำเนี่ยมันก็กันลมกันน้ำลายได้ดีประมาณหนึ่งเลยครับแต่มันมีจุดขัดใจเล็กน้อยครับอย่างแรกครับเวลาเราใส่ไปครับคนที่ใส่แว่นนะผมรู้สึกว่าไอตัว earmuff ตัวเนี้ยมันจะบีบตัวแว่นมากเกินไปครับเนี่ยอาจจะเป็นเพราะตัว earmuff เนี่ยมันค่อนข้างจะเก็บเสียงดีไม่ว่าจะเสียงจากข้างนอกหรือเสียงจากข้างในครับดังนั้นการที่มันปิดแนบชิดสนิทนานเนี่ยมันทำให้บีบแว่นพอสมควรครับก็ไม่มีปัญหากับการสวมใส่ของผมสักเท่าไหร่ครับอีกเรื่องหนึ่งครับพูดถึง earmuff ครับตัวนี้ครับถ้าเราไม่เล่นในที่เย็นๆเราเล่นในห้องพัดลมหรือห้องที่มีความร้อนเล็กน้อยครับเล่นไปสักพักหูเนี่ยจะเริ่มเปียกครับ earmuff เนี่ยจะเริ่มเปียกแต่มันไม่ได้ซับน้ำนะมันสามารถเช็ดออกได้ง่ายๆครับตัว earmuff นี้นี่คือจุดขัดใจครับนอกนั้นดีไซน์รวมผมว่าผมให้ผ่านนะเพราะมันสวยมากครับดำดุเลยทีเดียวครับใครชอบหูฟังดำดุๆเท่ๆตัวนี้ถือว่าเป็นคำตอบเลยทีเดียวครับ อ่ะมาจุดเด่นข้อต่อไปที่ผมมาใช้งานแล้วผมรู้สึกว่าผมชอบมากคือเรื่องเสียงครับจะรีวิวหูฟังจะไม่รีวิวเรื่องเสียงก็ไม่ได้ครับเจ้า Arctis Prime ตัวนี้ครับเป็นหูฟังเกมมิ่งที่ให้เสียงดีมากๆครับอาจเพราะว่ามันเป็นหูฟังที่มีย่านความถี่ที่ค่อนข้างจะกว้างครับความถี่ของตัวนี้ครับอยู่ที่ 10 ถึง 40,000 เฮิรตซ์เลยทีเดียวครับใครที่ไม่รู้ครับหูฟังเกมมิ่งทั่วไปครับความถี่มันจะอยู่ที่ประมาณ 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์แต่หูฟังตัวนี้ครับให้ความถี่ที่กว้างมากๆครับกว้างเทียบเท่าหูฟังที่ได้รับการรองรับจาก Hi-Res Audio เลยทีเดียวครับรวมทั้งได้ driver ขนาด 40 มิลลิเมตรทำให้การให้เสียงหูฟังตัวนี้ดีเยี่ยมเลยครับผมได้ไปลองเล่นเกมมาสักระยะหนึ่งแล้วครับผมได้ลองเสียบกับโน้ตบุ๊กครับเสียบแบบ pure ๆนะไม่ได้เสียบผ่าน sound card แต่อย่างใดครับผมลองเล่นกับเกมที่ต้องระบุตำแหน่งดีๆครับก็เลยลองเล่นกับเกม PUBG ครับบอกเลยว่าตำแหน่งระบุซ้ายขวาทำได้ดีครับมิติใกล้ไกลศัตรูเดินเข้ามาเนี่ยแยกได้ดีแล้วก็จังหวะศัตรูเดินโอบล้อมเราอย่างนี้เนี่ยผมว่าหูฟังตัวนี้มันแยกรายละเอียดได้ดีครับมันอาจจะไม่เท่า 7.1 หรือ 3D นะแต่ผมรู้สึกว่าแค่สเตอริโอตัวนี้มันก็แยกรายละเอียดได้ดีนะครับรวมถึงรายละเอียดเกมอย่างพวกเสียงฝนครับเสียงใบไม้เสียงระเบิดเสียงยิงอะไรพวกนี้ครับตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเทียบเท่ารุ่นพี่ได้ดีนะครับส่วนการเอาไปเล่นเกมมือถือครับผมก็ไป test มาให้แล้วครับกับเกม PUBG Mobile ครับตัวนั้นก็ทำได้ดีไม่แพ้ครับเรื่องการกะระยะการแยกซ้ายขวามิติการเดินพวกนี้เสียงเท้าชัดมากครับถือว่าเป็นหูฟังที่เล่นเกมดีมากในราคานี้เลยทีเดียวครับ เอาครับพูดถึงเรื่องฟังเสียงเกมนะครับเราจะไม่พูดถึงไมค์ก็ไม่ได้ครับไมค์ตัวนี้ครับเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของเจ้า steelseries Arctis Prime ครับเพราะมันได้การ certify จากโปรแกรม Discord ครับ Discord คือโปรแกรมที่เกมเมอร์ใช้กันทั่วโลกครับเราไว้สำหรับการสื่อสารกับคนในเกมครับเราจะได้ไม่ต้องไปสื่อสารในเกมครับมาสื่อสารกับแอปข้างนอกแทนครับทำให้รับเสียงได้ค่อนข้างดีครับแล้วก็เสียงเนี่ยไม่ไปรบกวนเสียงภายในเกมครับตอนนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาลอง test ให้ดูเลยสดๆเลยว่าไมค์ตัวนี้ดีขนาดไหนครับ
อ่ะตอนนี้ครับผมได้เสียบเจ้าหูฟังกับ iPhone เรียบร้อยแล้วครับนี่ เสียงเข้าไปที่เรียบร้อยครับ ลองฟังเสียงผมดูครับว่าเสียงจะหล่อขนาดไหนครับ นี่คือเสียงจากไมค์ของเจ้า steelseries Arctis Prime ครับ test ครับ 1 2 3 4 5 6 7 ครับ
และนี่คือเสียงจากไมค์ wireless ที่ติดอยู่ตรงอกผมครับ test ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครับ เทียบกันดูครับว่าเสียงเป็นอย่างไรบ้างครับ ไม่พอครับ เราจะมา test การพูดกันแค่นี้ มันก็จะดูธรรมดาไปครับ เวลาคนเล่นเกมครับ เกมเมอร์อย่างเราครับ จะขาดพัดลมตั้งโต๊ะไม่ได้ครับ เวลาเล่นเกมก็มีความร้อนเนาะเดี๋ยวผมจะลองเปิดพัดลมจ่อดูครับว่าเสียงไมค์มันจะรับพัดลมได้แรงขนาดไหนครับ ไปครับ
นี่ครับ ตอนนี้ผมได้เปิดเสียงพัดลมเรียบร้อยแล้วครับ เสียงก็จะประมาณนี้ครับอ่ะเข้าประมาณนึงครับ ไม่เข้าได้ไงจ่อขนาดนี้ครับ นี่ อยู่มุมนี้เป็นไง เข้าไหมมุมนี้ มุมนี้ก็จะเข้าเล็กน้อยครับ แต่ถ้าหน้าตรงเนี่ยรับรองไม่เหลือครับ แต่ถ้าอยู่ไกลๆอย่างนี้ครับ จ่ออย่างนี้ครับ เสียงยังพอฟังได้ดีอยู่ครับนี่คือเสียงจาก My steelseries ครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็ตัดสินใจกันได้เลยครับ
เอาครับสุดท้ายครับผมมาสรุปกันสั้นๆหน่อยดีกว่าว่าเจ้าหูฟังตัวนี้เท่าที่ไปลองใช้งานมามีอะไรดีมีอะไรเป็นจุดขัดใจกันบ้างครับจุดแรกเลยครับหูฟังตัวนี้ครับถือว่าเป็นหูฟังที่เล่นเกมได้ดีมากๆครับด้วยเนื่องจากว่ามันมีความถี่ที่ค่อนข้างกว้างและตัว driver ที่ค่อนข้างใหญ่ครับทำให้การรับเสียงพวกนี้เนี่ยค่อนข้างทำได้ดีครับใครที่ชอบเล่นเกมพวก FPS เกม Open World หรือเกม Triple A ครับรับรองว่าตัวนี้ให้เสียงดีมากครับแล้วก็ให้เสียงดีไม่แพ้ตัว Arctis รุ่นอื่นๆที่เป็นตัวท็อปมากกว่านี้ครับเรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับสำหรับเจ้าตัวนี้ครับแต่จุดขัดใจก็มีครับผมจะพูดเผื่อเป็นจุดสังเกตให้คนที่กำลังตัดสินใจซื้อหูฟังตัวนี้ครับได้ตัดสินใจดีๆครับอย่างแรกครับคือตัวนี้ครับถึงมันจะรองรับการเล่นเกมบนทุกแพลตฟอร์มครับแต่ถ้าใครจะซื้อไปเล่นเกมสำหรับเกมมือถืออะไรพวกนี้ครับต้องซื้อตัวแปลงแยกครับมันจะไม่แถมมาเหมือนตัวรุ่นพี่ตัวอื่นครับจุดขัดใจอีกอย่างหนึ่งครับตัวนี้ครับตัว earmuff ตัวนี้ครับเก็บเสียงได้ดีจริงครับตัดเสียงรบกวนได้ดีจริงครับแต่ถ้าเราใส่ไปนานๆครับเล่นในห้องที่มีอุณหภูมิที่ค่อนข้างสูงครับหูฟังตัวนี้จะระบายอากาศไม่ค่อยดีครับจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกร้อนบริเวณหูครับดังนั้นใครที่จะซื้อไปต้องคิดดีๆครับโดยรวมครับหูฟังตัวนี้ครับถือว่าเป็นหูฟังที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วครับผมรู้สึกว่ามันดีมากๆครับย้ำราคาอีกทีครับหูฟังตัวนี้ครับ steelseries Arctis Prime ครับราคาอยู่ที่ 4,990 บาทครับหาซื้อได้ไม่ยากครับเดินเข้าช็อป BaNANA ได้ทุกสาขาครับหรือใครใกล้ร้าน BaNANA Equip ก็เข้าได้ทุกสาขาเช่นเดียวกันครับหรือใครฟังผมแล้วรู้สึกว่ามันดีละไม่ต้องไปทดลองใช้แล้วก็ช็อปออนไลน์สบายๆอยู่บ้านได้เลยครับที่ www.bnn.in.th ครับผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไปช้อปปิ้งกันได้เลยครับสุดท้ายนี้ครับก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง BaNANA ของเราด้วยครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ครับเราจะมีการรีวิวสินค้าไอทีมากมายครับใครที่อยากได้รีวิวดีๆก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับและสำหรับ BaNANA Review คลิปนี้ครับผมนาย JOHNWAKK ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ